ข้าวปุ้นดูป๊าป๊ายิงนะ เฮ้ย ปิ้ว โห เกือบโดน
เอาใหม่โอ้โหเกือบโดนเฮ้ย โอ้โหเกือบ
เฮ้ย ปิ้วโดนแล้ว เย้ โดนแล้ว เย้
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ไอ้วันนี้ข้าวปุ้นซื้ออะไรมา แต่ดูซิโอ้โห สีมันสวยมากเลยนะเนี่ยมันคือที่ยิง มันเป็นที่ยิงอะไรเอ่ย ที่ยิงตุ๊กแก สีเขียว ใช่ไหม
ได้ที่ตุ๊กแก
ที่ยิงตุ๊กแกสีเขียวนะคะ โหสีมันสวยมากเลยนะเนี่ยสีเขียวสีเขียวภาษาอังกฤษว่าไงลูก กรีนโอเค โห ไหนนี่ให้เพื่อนๆดูชัดๆลูก โห
ไม่ใช่นี่มัน
ฮะ
กา
กิ้งกา
ใช่
โอ้กิ้งก่าภาษาอังกฤษว่าไงเนาะ
ทำไม
Chameleon โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะ โอเคข้าวปุ้นข้าวปุ้นแกะสิ ฮึบ ว้าวออกมาแล้วโอ้โห ดูสิมันคืออะไร โหมันเขาให้ไอ้นี่มาด้วยอ่ะข้าวปุ้น เขาให้ นี่ปืนโอ้โห คล้ายๆเหรียญนะ มีอยู่4อันเป็นรูปผึ้ง ผึ้งภาษาอังกฤษว่าไงคะรู้เปล่า อะไรนะ Bee
ใช่
Bee แปลว่าผึ้งโอ้โห
เหมือนกันเลย
ผึ้งเหมือนกันเลย เนี่ยดูใกล้ๆ
แต่มดเหมือนกันเลย
เดี๋ยว ให้เพื่อนดูใกล้ๆมีอะไรด้วยเนี่ยผมมีมดด้วยนะ มดภาษาอังกฤษว่าไง
มดสองอันเลย
มด2อันมีผึ้ง3อัน ทั้งหมดสรุปมี5อันนะผมมดภาษาอังกฤษว่าไงคะ มดภาษาอังกฤษว่าไง
แอน
ant มดโอเค
แค่แต่
เดี๋ยว
ไม่เป็น
เปิดไหนเป็น ขอบคุณใส่เลย นี่ มันใส่ลงไปข้างหลัง
เฮ้ยหล่น
ว้ายหล่นใส่แล้วแล้วยัง
ผิดผิดผิด
ผิดเอาใหม่เอาใหม่
ผิดอะผิดอะ
ลองดู นั่นแหละ หนึ่งอันปิดฝากึ๊บปิดได้ไหมลูก มันค่อนข้างแข็งนะโอเค ไหนครับปุ๊ลองยิงดูสิ ไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว อยู่ไหน ไหนนะเด้อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ เจอไหม
เอาไม่ได้
เอาไม่ได้ โอ้นี่ไง ได้ไหมได้ไหม
ได้แล้ว
ไหนไหน ว้าวได้แล้ว มันแรงมากๆเลยนะเนี่ย
แดงมาก
ใช่ อ่ะเราดูใหม่ทีนี้ โอ้เขาเพิ่งทำเองนะคะ นี่ ไปแล้ว
ถูกแหละ
ใส่มดโหใส่ลูกกระสุนมดด้วย ปิดแล้ว ฮึบ ปิดได้ป่ะสนิทยังเห็นไหมต้องแกะหลายๆรอบเลยเนี่ย เอาทีนี้ยิงใส่กำแพง เฮ้ย ฟิว โอ้ แรงมากๆเลยนะเนี่ย
ก็กลายเป็นมดแล้ว
กลายเป็นมดแล้ว ขับปุ้นดูป๊าป๊ายิงนะเฮ้ย ปิ้ว โหเกือบโดน
เอาใหม่โอ้โหเกือบโดน เฮ้ย โอ้โหเกือบ
เฮ้ย ปิ้วโดนแล้วเย้ โดนแล้ว เย้
เจอกันใหม่แล้วบ๊ายบาย
<laughs> โอเค <laughs> โอเคเดี๋ยวน้องข้าวปุ้นขอตัวไปเล่นแล้วเดี๋ยวจะยิงตุ๊กตา ใส่ลูกกระสุนโอเค ก็มีแค่นี้นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะคะ